ผมอาจารย์ธนบดีนะครับบัวแก้วนะครับหรือที่เรียกว่าอาจารย์ใบบอนนะครับก็
ผมว่าบางทีคนเราดำเนินชีวิตหรือดำเนินธุรกิจไปอ่ะไม่ได้ดูในรายละเอียดของเรื่องของค่าจ้างแรงงานหรือสัญญาต่างๆมันอาจจะสะดุดได้ง่ายๆอาจารย์ว่างั้นไหมครับ
ครับ
ใช่ไหม
โอ้เป็นปัญหาหลักเลยครับอันนี้นะครับก็คือ
อ่าโอเค
อาจจะต้องบอกงี้ว่าบางที HR เองอะครับ
ครับ
ไม่ได้ดูในเรื่องของพวกเอกสารหรืออะไรเงี้ยครับบางทีมันก็เลย
อืม
เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่สำหรับตัวนายจ้างเองอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืม
ทีนี้ในมุมของลูก
ปัญหาหลัก
ในมุมของลูกจ้างมีผลไหมอาจารย์
ๆในมุมของลูกจ้างก็มีผลครับ
เรื่องของสัญญา
มีผลครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะมันเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย
อืม ครับ
นะครับถ้ามันชัดเจน
ครับ
จะได้มีความเข้าใจกันได้จริงๆแล้วข้อพิพาทที่มันเกิดขึ้นหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นอ่ะผมมองว่าความชัดเจน
ครับ
มันไม่ได้อยู่ในเอกสาร อย่างที่
อืม
ผมมักจะบอกว่าเอกสารเนี่ยมันต้องบอกตัวมันเองได้ ถ้าเอกสารชี้แจงตัวมันเองได้ปุ๊บเข้าใจทั้งสองฝั่ง
อืม
มันจะไม่มีประเด็นข้อพิพาท
ครับ อืม
นะครับ
โอเค อันนี้ดีเลยผมขยี้คำนี้ก่อนเอกสารมันต้องบอกตัวมันเองได้อันนี้ซื้อ
ครับ ยินดียินดีครับยินดี
<laughs> โอเค
ก่อนอื่นน่ะผมต้องขอใช้คำว่า ฝ่ายบุคคลเป็นฝ่ายเดียวที่กฎหมายแรงงานเนี่ยให้คำนิยามว่าเป็นตัวแทนนายจ้างตามกฎหมาย
ครับ อ่าโอเคอืม
นะครับ ไม่มีฝ่ายไหนที่กฎหมายให้การรับรองว่าเป็นตัวแทนนายจ้างได้ยกเว้นฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับดังนั้นการที่
ครับ ครับ
เราจะ กระทำอะไร ในส่วนหนึ่งในฐานะของ HR ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เป็น
ครับ
HR full time เนาะเราก็ต้องคิดเสมอว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยคือการทำ
ครับ
แทนนายจ้าง แล้วบางครั้งเนี่ยเราเจอคำว่า
อืม
ลูกจ้างทำงานไม่พอใจ หรือว่าทำงานไม่เต็ม
ครับ
performance
ครับ
พอมันไม่เต็ม performance เนี่ยงั้นเอาออกไปเลยเรา
อืม
ในฐานะของฝ่ายคนนายจ้างก็อยากให้เอาออกเลยแต่เราทำไม่ได้เพราะกฎหมายมันขีดเส้นไว้แล้วว่าหนึ่งจะต้องมีการบอกแจ้งบอกกล่าวล่วงหน้านะหรือจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีรอบมี
ครับ
timing ของมันอยู่ในการกำหนดตรงนั้น นะครับ
ครับ
ก็อยากจะ
ครับ
ฝากถึงผู้ประกอบการหลายๆท่านว่า
อืมอืม
ถ้าท่านเข้าใจกฎหมายสักนิดนึง แล้วทำให้มันถูกต้องอ่ะ
อืม
อาจจะ เป็นการที่ ถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแล้วก็ในอนาคตเนี่ย มันใช้คำว่าอะไร ท่านก็จะได้เข้าใจหลักกฎหมายแล้วก็จะปฏิบัติได้ถูกต้องครับ
ผมก็จริงๆแล้วประสบการณ์ด้านงาน
ครับ
HR นะครับก็เริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่นะครับก็ผ่านมาจนถึง
อืม
Director ก็ประมาณ25ปีในการทำงานสายนี้มานะครับ
ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นคือ
ครับ
ทัศนคติกับ attitude มากกว่าครับของทั้งสองฝั่ง
ครับ
ที่อยากให้ปรับกันครับแล้วก็ตัวนายจ้างเองต้องมีความเข้าใจในตัวลูกจ้างและลูกจ้างเองก็ต้องเข้าใจบทบาทของนายจ้าง นะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ย มันมีหลายๆอย่างที่มันควรจะปรับอย่างเช่น ที่เขามักจะบอกกันว่าองค์กรจะไม่เติบโตเกินไปกว่าทักษะของคนในองค์กร
เดี๋ยวนะอะไรนะอาจารย์องค์กรจะไม่เติบโต
ไปเกินกว่าทักษะของคนในองค์กร
โอเคโอ้คำนี้ซื้อสองคำแล้วนะ
ผมขออนุญาตขยายความนิดนึงอย่างเช่น
ครับ
เรามักจะเจอคำที่หัวหน้างานทั่วไปมักจะบ่นเสมอว่า เฮ้ยน้องทำงานไม่ได้นะน้องทำงานไม่โอเคเลยน้องทำงานไม่ดีไม่ได้ดั่งใจเลย ผมถามกลับนิดเดียว วันนี้เคยบอกเขายังว่าเราต้องการอะไร
ครับ
แม้ขณะที่เราไปนั่งร้านก๋วยเตี๋ยวอะถ้าเราไปนั่งเฉยๆแล้วเราไม่สั่งอะ เจ้าของร้านจะรู้ไหมว่าเราอยากทานอะไร
ครับ ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนี่เป็นจุดที่สวนทางกันระหว่างตัว ผมเรียกว่าระดับตัวแทนนายจ้างหรือหัวหน้างานกับพนักงาน พนักงานเขาก็พยายามทำในสิ่งที่เขารู้
ครับ ครับ
แต่เราบอกเขาหรือยังเพราะฉะนั้นถ้าทั้งสองฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งบอกความต้องการอีกฝ่ายหนึ่งทราบและตอบสนองความต้องการได้
ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องทักษะงาน นะครับ skill knowledge ก็ดีมันจะลดน้อยลงและจะเข้าใจกันได้มากขึ้นครับ
ถ้าเกิดทักษะ
ใช่
ไม่ดีธุรกิจก็ขยายตัวยากเหมือนกัน ประมาณนั้น
อ่ะ